พิศวาสข้ามภพ EP ที่ 38 จนถึงตอนจบ ในวันอังคารที่ 3 มิถุนายนนี้จะงดออกอากาศเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระราชินีค่ะ ลัดดาพยายามจะเตือนแพรทองอีกครั้งว่าไม่ควรใช้กายหยาบร่วมหลับนอนกับมนุษย์เพราะเสี่ยงต่อการแตกดับของวิญญาณเมื่อทั้งธีรัตน์และลัดดารู้ว่าแพรทองได้หายไปจริงๆแล้วลัดดาจึงเปิดเผยว่าการที่แพรทองหายไปจากธีรัตน์นั้นเป็นเพราะแพรทองได้ร่วมหลับนอนกับมนุษย์ เป็นการใช้พลังอย่างมหาศาลจะทำให้วิญญาณของแพรทองแตกดับอย่างถาวร ธีรัตน์รู้ ทรุดลงร้องไห้โทษตัวเองว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้แพรทองต้องหายไป ในขณะที่แพรทองในร่างโปร่งแสงยืนมองธีรัตน์อยู่ตรงหน้าแต่ก็ไม่มีใครรับรู้ได้ แพรทองน้ำตาไหลเงียบๆด้วยความรักและความเจ็บปวด อีกด้านหนึ่งเสี่ยป้างก็เจอปัญหาใหญ่เรื่องเงินค่าหวย ที่ยอดการขายหวยลดลงเพราะเขาเคยค้างจ่ายและเริ่มบีบบังคับให้ลูกหนี้จ่ายหนี้และบังคับให้โอนทรัพย์สินเพื่อหวังจะเอาไปขายต่อเพื่อโกยเงินเข้ากระเป๋า หนำซ้ำยังจะไปเคลียร์ศาลแม่ย่าทิ้งที่ศาลแม่ย่าเวลานี้ ก็กลับคึกคักเพราะมีชาวบ้านมาขอหวยกันอีกครั้งแพรทองก็ยังพอมีแรงให้เสกได้ทำให้เสี่ยป้างตามมาโมโห เห็นชาวบ้านมาขอหวยกันมากทำให้พกอาวุธเข้ามาขู่ชาวบ้านไล่ชาวบ้านให้กลับไปและประกาศว่าจะพังศาลทำให้แพรทองรู้สึกเจ็บใจที่ไม่อาจปกป้องศาลได้ หลังเกิดเหตุการณ์ทำให้แพรทองหลบไปกับซ่อนตัวที่ต้นตะเคียนเพื่อสะสมพลังบุญต่อ ในคืนเดียวกันธีรัตน์ยังคงคิดถึงแพรทองอย่างเจ็บปวดขณะที่อาจารย์เดชก็ฝึกวิชาสำเร็จและเตรียมจะใช้พลังใหม่เล่นงานวิญญาณของแพรทองด้วยหม้อดินอาคมร้ายแรง ขณะเดียวกันธีรัตน์ก็ตั้งจิตถวายสังฆทานและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแพรทองซึ่งกำลังนั่งสมาธิที่ต้นตะเคียนพลังบุญที่ได้รับทำให้แพรทองฟื้น สามารถมีพลังกลับมาได้อีกครั้งอย่างช้าๆ หลังจากนั้นธีรัตน์ก็ยังคงบริจาคเงินจำนวนมากให้กับโรงพยาบาลพร้อมสั่งการานอุทิศบุญให้กับแพรทองโดยเฉพาะ ด้านแพรทองก็เริ่มสัมผัสได้ถึงผลบุญที่หลั่งไหลเข้ามา ในวันหนึ่งเสี่ยป้างถูกมือปืนมาลอบยิงที่หน้าบ้านจนเสียชีวิตต่อหน้าเมธินี เมธินีกรีดร้องด้วยความตกใจและเสียใจอย่างหนัก เมธินีถูกตำรวจสอบสวนเรื่องการตายของเสี่ยป้าง ในเวลาเดียวกันอาจารย์เดชและณัชชาก็ประกอบพิธีอาคมร้ายที่ศาลแม่ย่าโดยใช้มีดหมอและหม้อดินเพื่อสะกดและจับแพรทอง ทำให้แพรทองที่อยู่กับลัดดาที่กำลังจัดดอกไม้อยู่ในบ้านแพรทองก็เกิดอาการเจ็บปวดอย่างหนักและรู้สึกได้ถึงมีพลังมืดที่เรียกเธอกลับไปที่ศาล แพรทองถูกดึงไปจึงไปปรากฏตัวที่ศาลแม่ย่าท่ามกลางความตกใจของลัดดา ลัดดาจะไปช่วยแพรทอง แพรทองเจ็บปวดทรมานเห็นณัชชาจึงเตือนณัชชาว่าที่แท้จริงแล้วเธอก็คือพี่น้องฝาแฝดในอดีตชาติแต่ณัชชาก็ไม่เชื่อ และสั่งให้อาจารย์เดชทำพิธีสะกดวิญญาณแพรทองทันทีปรดาตามมาและหวังจะทำลายพิธีของอาจารย์เดชแต่ก็กลับถูกอาจารย์เดชทำร้ายกลับ ท่ามกลางความโกลาหลแพรทองจึงถูกสะกดวิญญาณและถูกดูดเข้าไปในหม้อดินต่อหน้าต่อตาของป้าลดาป้าลดากรีดร้องด้วยความตกใจ ที่เห็นวิญญาณของแพรทองลอยเข้าไปในหม้อป้าลดาจะเข้าไปแย่งหม้อดิน ก้าจะเอามีดหมอแทงป้าลดาจังหวะนั้นก้าเห็นณัชชายืนอยู่ จึงคิดจะให้ณัชชาเป็นแพะรับบาปจึงผลักณัชชาไปหาป้าลดาทำให้ณัชชาเซไปที่มีดหมอพอดีจังหวะนั้นมีดหมอจึงแทงเข้าไปปักป้าลดาโดยที่ณัชชาไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าป้าลดาเลย หลังจากนั้นอาจารย์เดชณัชชาและกล้าได้นำหม้อดินที่ขังวิญญาณของแพรทองไปถ่วงน้ำพร้อมทั้งลงมนต์สะกดเอาไว้อย่างแน่นหนาเพื่อไม่ให้วิญญาณของแพรทองหลุดออกมาได้อีก ในขณะที่บ้านของธีรัตน์ทุกคนก็เริ่มสงสัยว่าเหตุการณ์การหายตัวไปของแพรทองเกี่ยวข้องกับการตายของลัดดาหรือไม่ ธีรัตน์การันและนางตานีก็เริ่มสืบหาความจริงจนได้พบกับลูกประคำที่ตกอยู่ที่ศาลแม่ย่าเชื่อว่าเป็นของอาจารย์เดช อาจารย์เดชในเวลานี้ก็เริ่มวางแผนแบล็กเมลณัชชาเรียกเงิน1 ล้านบาทเพื่อปิดปากไม่ให้แจ้งตำรวจ ว่าเธอเป็นคนลงมือฆ่าป้าลัดดาณัชชารู้ว่าตนเองกำลังตกเป็นเหยื่อ แต่ก็ไม่กล้าขัดขืน จังหวะนั้นธีรัตน์และการันบุกเข้าไปเผชิญหน้ากับอาจารย์เดชที่สำนักแต่ก็ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนจึงไม่สามารถเอาผิดได้ ฝ่ายณัชชาก็กลัวว่าจะถูกตำรวจจับจึงรีบเอาเงินมาให้อาจารย์เดช1 ล้านบาทเพื่อแลกกับการปิดปากณัชชาคิดว่ามันคุ้มค่าเพราะคิดว่าไหนๆแพรทองก็จะหายไปตลอดกาลทำให้ธีรัตน์และการันได้เห็นณัชชามาที่บ้านอาจารย์เดชโดยถือกระเป๋าใบใหญ่ ธีรัตน์สงสัยว่าณัชชามาทำไมที่บ้านอาจารย์เดช จึงเชื่อมโยงว่าณัชชาอาจจะมีส่วนรู้เห็นในเรื่องทั้งหมด ยิ่งธีรัตน์เห็นณัชชาบ้านอาจารย์เดชแล้วก็ยิ่งมั่นใจว่าแพรทองอาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้และถูกขังเอาไว้ในที่ใดที่หนึ่ง ที่บ้านของธีรัตน์ทุกคนกำลังปรึกษาเรื่องการตามหาแพรทอง สุรางเศร้าใจที่ลัดดาตายและแพรทองก็หายไป ส่วนเมธินีก็โผล่มาเยี่ยมพร้อมทำตัวน่าสงสารหวังตีสนิทกับธีรัตน์อีกครั้งแต่สุรางก็ไม่ไว้ใจ และพูดตัดบทเพื่อให้เมธินีออกไป ในค่ำคืนนั้นธีรัตน์กาลานนันตนีบุกเข้าไปที่สำนักอาจารย์เดชและเข้าไปยังห้องเก็บขวดวิญญาณแต่ก็ไม่พบร่องรอยของแพรทองเลยแต่ไปกลับเจอเศษผ้าของลัดดาที่เคยทำหายไป จังหวะเดียวกันอาจารย์เดชและก้าเมากลับมาและได้เผยพูดความจริงมาทั้งหมดว่าพวกเขาได้จับแพรทองขังเอาไว้ในหม้อดินและถ่วงน้ำไปแล้วพร้อมทั้งสารภาพว่าเป็นคนฆ่าลัดดา การันโมโหต่อยกล้าจนขวดวิญญาณตกแตก วิญญาณที่เคยถูกขังหลุดออกมาลุมเล่นงานอาจารย์เดชจนอาจารย์เดชขาดใจตายต่อหน้าทุกคน แต่ธีรัตน์ก็ยังไม่เจอหม้อดินที่แพรทองถูกขังเอาไว้ ธีรัตน์จึงสงสัยณัชชาเพราะณัชชาต้องรู้ว่าหม้อดินของแพรทองอยู่ที่ไหนจึงโทรไปหาและบอกว่าจะเข้าไป ณัชชาดีใจมากที่ธีรัตน์จะมาทำให้เมื่อธีรัตน์มาถึงณัชชาที่หลงรักธีรัตน์ก็โผล่เข้าไปกอดธีรัตน์ไม่พอใจเข้าไปเค้นความจริงแต่ณัชชาก็ปฏิเสธไม่รู้เรื่องธีรัตน์จึงได้บอกว่าเขาได้เห็นณัชชาไปที่บ้านของอาจารย์เดชทำให้ณัชชาถึงกับพูดไม่ออกธีรัตน์รู้ทันว่าณัชชาเป็นคนทำร้ายแพรทองจริงๆธีรัตน์โกรธมากณัชชาร้องไห้ เข้าไปกอดยื้อธีรัตน์เซียวิสาและรังสิวัฒน์เดินเข้ามาเห็นพอดี ถึงก็ไม่พอใจต่อว่าธีรัตน์ณัชชาเข้าไปปกป้องธีรัตน์และบอกว่าเธอรักธีรัตน์ไม่ได้รักรังสิวัฒน์เลย แต่คำสารภาพรักของณัชชาไม่มีผลต่อธีรัตน์ธีรัตน์เดินหนีอย่างไม่ใยดีทิ้งให้ณัชชาวิ่งร้องไห้ไล่ตามธีรัตน์ที่เดินจากไป รังสิวัฒน์ไม่พอใจที่เห็นคู่มั่นปันใจให้กับธีรัตน์เมื่อแพรทองหายไปธีรัตน์จึงออกตามหาแพรทองและขอให้หลวงปู่สันช่วยเหลือในที่สุดธีรัตน์ก็ได้เจอหม้อขังวิญญาณของแพรทองณัชชาเมธินีรังสิวัฒน์ตามมาจะแย่งหม้อขังวิญญาณไม่ยอมให้ธีรัตน์เปิดออกทำให้เกิดการต่อสู้กันหม้อขังวิญญาณของแพรทองได้ถูกเปิดณัชชาเมธินีรังสิวัฒน์ร่วมมือกันทำลายศาลแม่ย่าธีรัตน์จึงเข้ามาขัดขวางจึงเกิดการต่อสู้กันแต่แพรทองรีบเอาตัวเข้ามาขวางไว้จึงถูกแทงเข้าที่หัวใจ ธีรัตน์เห็นแพรทองกำลังจะตายเข้ามากอดแพรทอง วิญญาณของแพรทองลอยออกจากร่างณัชชายิ้มพอใจที่จัดการกับแพรทองได้สำเร็จธีรัตน์โมโหรังสิวัฒน์มากทำให้เกิดการต่อสู้กันอีกครั้ง รังสิวัฒน์ที่มีปืนกำลังจะยิงธีรัตน์ แต่ณัชชาเห็นรีบเอาตัวเข้ามาขวางทำให้ถูกยิงณัชชาตาย ทำให้วิญญาณของแพรทองที่อยู่แถวนั้นที่เต็มไปด้วยความห่วงหาอาลัยอาวรณ์ต่อคนรัก ความดีที่แพรทองเอาตัวเข้าปกป้องธีรัตน์รวมกับผลกรรมที่แพรทองเคยปิดชีวิตตัวเองในชาติที่แล้วและผลบุญที่แพรทองสะสมมาทำให้เกิดเป็นแสงสว่าง วิญญาณของแพรทองได้ถูกดูดเข้าไปที่ร่างของนัชชา เพราะความที่เป็นฝาแฝดทำให้แพรทอง ได้สามารถมาใช้ร่างกายของนัชชาได้ มีร่างกายเป็นมนุษย์อีกครั้ง แพรทองได้กลับไปหาธีรัตน์แต่ธีรัตน์ก็ไม่เชื่อว่าเป็นแพรทองจริงๆ แพรทองได้บอกว่าคงเป็นเพราะผลบุญที่ธีรัตน์และป้าลดาส่งให้ทำให้แพรทองได้สะสมความดี และสามารถเป็นวิญญาณมาเข้าร่างนัชชา หลังจากที่นัชชาเสียชีวิตไปแล้ว ในที่สุดแพรทองก็สมหวังในความรักที่รอคอยมากว่า100 ปี ธีรัตน์เข้าสวมกอดแพรทอง ด้วยความรักที่ข้ามภพข้ามชาติ รักที่มั่นคง ความตายก็ไม่สามารถพรากความรักไปจากกันได้ แพรทองและธีรัตน์ได้กลับไปที่ศาลแม่ย่าวังตะเคียน เพื่อดูแลศาลแม่ย่า ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่สิงสถิตของวิญญาณแพรทอง ให้กลับมาเป็นที่ศรัทธาของชาวบ้านต่อไป ติดตามกันได้ในตอนจบของพิศวาสข้ามภพนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการสปอย ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไรทางช่องmystar ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ